Que ya ha comenzado la segunda parte.
อยากเติมเกมต้องร้าน Junebiko Shop รับเติมเกมมือถือทุกเกมถูกกว่าเติมเอง เติมเร็ว บริการดี รีวิวแน่น ไม่โกง ไม่โยน ไม่คามุยแน่นอน เพราะจดทะเบียนเป็นบริษัทเชื่อถือได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ทักมาเลยที่ Facebook Junebiko Shop หรือ add ไลน์จูนบิโก
มารีวิวตัวสุดท้ายของแพ็คนี้ สวัสดีครับทุกคนพบกับผมเช่นเคย kaling กับรีวิวตามใจกูกับ Roberto Carlos skill ผีจับยัดหรือ Low Screamer ครับ โดยคาร์ลอสนะ boost ที่แนะนำใส่ใส่เป็น boost crossing แบบปกติได้เลยนะครับ เราไปเน้นไปเปิดบอลนะ แนวทางการอัพผมแนะนำว่าอัพเป็นแบบนี้นะ อันนี้เป็นเจ้าของ ไอ ดี ก็ขอบคุณมากๆนะครับ น้องเขาส่ง ไอ ดี มาให้รีวิวนะ อ่าแนวทางการอัพผมจะอัพเป็นแบบนี้นะ อันนี้จะอัพเป็นสายแบ็คนะ ใครที่อยากจะได้สายปีกต่ำเน้นเปิดบอลจ๋าๆแนะนำไปดูหน้าช่อง TikTok ได้เลยครับ หรือว่าติดตามเพจ Facebook ด้านล่างได้เลยนะครับเพื่อนๆนะนะครับ ลงแนวทางการอัพให้นะ โดย Roberto Carlos ล่างนี้นะครับ จะเป็นแบ็กบุกนะครับ ที่มากับ playstyle Attacking Fullback นะครับ เป็นแบ็กเกมลุกนะครับ เล่นให้กับสโมสรอย่างอินเตอร์มิลานกับทีมชาติบราซิลนะร่างนี้ มีส่วนสูงที่ หนึ่งร้อยหกสิบแปด อายุ ยี่สิบสอง นะครับ ถนัดเท้าซ้ายเป็นหลักนะครับผมนะ ตำแหน่งที่เล่นได้ก็จะสามารถเอาไปเล่นในตำแหน่งอ่าแบ็กซ้าย ปีกต่ำด้านซ้าย เพิ่มตำแหน่งไปเล่นปีกซ้ายได้ แล้วก็เล่นตำแหน่ง ดี เอ็ม นะ แนะนำเอาไปเล่น ปีกต่ำแล้วก็ปีกต่ำแล้วก็แบ็กซ้ายแล้วกัน ไม่ค่อยแนะนำเอาไปเล่นเท่าไหร่กลางรับ มันก็แค่เป็นจังหวะยิงไกล skill มันไม่ได้โกงขนาดนั้นนะ อ่า overall ก่อน boost เก้าสิบแปด ครับ boost แล้วร้อยสี่ มีค่าพลัง Attacking Awareness เจ็ดสิบห้า ครับ ball control แปดสิบ ครับ dribbling แปดสิบสอง การไปกับบอล แปดสิบเอ็ด ส่งสั้น แปดสิบห้า ส่งยาว แปดสิบเก้า นะครับผม แล้วจบสกอร์ แปดสิบเอ็ด นะ เฮด อ่า ลูกโค้ง แปดสิบแปด นะครับ ลูกตั้งเตะ แปดสิบสอง heading หกสิบสี่ เกมรับก็สีเขียวอารามรามรองนะ อาจจะไม่ได้เยอะมากเหมือนกองหลังตัวอื่น จุดเด่นของเจ้าตัวก็คือจะเป็น speed นะ speed เก้าสิบแปด นะ ถ้าใส่บุงใส่ boost ตามที่ผมบอกไป speed ต้น เก้าสิบสี่ นะ แต่นี้ใส่ เก้าสิบห้า Kicking Power หนึ่งร้อย Jump แปดสิบสาม ความแข็งแกร่ง แปดสิบห้า balance เก้าสิบเอ็ด stamina เก้าสิบสี่ ใครที่มีร่าง มาดริด edge crossing สอง boost อยู่แล้วกับร่างบราซิล ผมว่าไม่จำเป็นต้องเปิดนะ เล่นร่างนั้นไปก่อนก็ได้ skill Low Screamer ไม่ได้โกงขนาดนั้นนะ โดแล้วก็ skill ที่ได้มามี Riding Shot กับ Long Range Shooting Low Skimmer ครับ First Time Shot Two Passing Pinpoint Crossing Edge Crossing Outside Curler สกิลทุ่มไกลแล้วก็สกิล Man Marking สกิลที่ควรใส่เพิ่มเติมคือสกิลเกมรับต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสกิลเกมรับ สกิลเคลียร์ท่ายาก สกิลอ่า blocker นะครับอ่าสกิลสลงสไลด์นะครับ อะไรพวกนี้เข้าไปแล้วก็ใส่ Fighting Spirit เสริมเข้าไปก็ได้ หรือเป็นพวกแย่งโหม่ง Heading เพิ่มเติมเข้าไปให้ทางด้าน Roberto Carlos ก็ได้ครับ ตำแหน่งที่ผมเอาไปเล่นในการรีวิวก็จะมี สาม ตำแหน่งเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นปีกต่ำแบ็กซ้ายแล้วก็กลางรับเพื่อแบบ เขาเรียกว่าอะไร เอามา ทำไฮไลท์อ่ะ ยิง Low Screamer ว่ามันจะโหดขนาดไหน เดี๋ยวเราไปชมฟอร์มดีกว่าครับว่า Roberto Carlos ร่างนี้จะโหดจะเฟี้ยวจะตึงขนาดไหนไปชมกันเลยครับผม มาเริ่มการรีวิว Roberto Carlos นะครับ Low Screamer แต่ว่านี้ Edge Crossing ไปก่อนแล้วกันนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งตัวนะฮะที่เปิดบอลแม่นเช่นเคยนะครับ ใครที่ไม่มีร่างเรอัลมาดริดร่างบราซิลนะครับ ขาดปีกเปิดบอลเอ้ยขาดแบ็คเปิดบอลแม่นๆสามารถเปิดตามล่าได้นะหรือว่าไปเล่นปีกต่ำนะครับ หรือใครที่จะแบบว่าเป็นสายส่องไกลจับไปเล่นกลางรับแบบ off style แล้วซัดหลอดม่วงแบบนี้ก็ได้ หรือว่าเป็นลูกสูตรนะ เอามาเตะมุมนะครับในทางด้านฝั่งขวานะ แล้วก็ให้คาร์ลอสใช้เท้าซ้ายในการ Low Screamer นะนะครับนี่ครับก็เป็นอีกหนึ่งตัวครับที่มีความเร็วปรี๊ดปราดกระชากมาเปิดแบบนี้เลยนะทุกคนนี่นะครับตัดได้รีวันโดจ่ายมาคาร์ลอสเปิดไปให้โรนัลโดครับโอ้โหคือมันเปิดบอลแม่นอยู่แล้วนะสำหรับใครที่ขาดแบ็กเกมรุกอะผมว่าเปิดได้นะคาร์ลอสเนี่ยแล้ว Low Screamer เนี่ยหน้ากรอบเขตโทษแบบนี้มันมันได้ด้วยนะ ด้วยความที่เจ้าตัวเป็นตัวที่เท้าหนักที่สุดในแพ็คด้วยนะ แต่ว่าค่าพลังจบสกอร์ก็น้อยที่สุดในแพ็คด้วยนะนี่ ดูความเร็วครับ ดูความเร็วครับ เอาไม่ลงครับ cross เข้ามาโรนัลโดโขกครับ โอ้โห คือเป็นตัวเปิดบอลแม่นอยู่แล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นร่างไหนของคาร์ลอสนะครับ นี่ยิ่งมากับสกิล Edge Crossing อีกนะนะครับ แล้วก็ยิ่งมากับสกิลผีจับยัดหรือ Low Screamer นะ ก็เหมือนเพิ่มความหลากหลายนะครับ แต่อาจจะไม่ได้ใช้บ่อยนะ พูดตรงๆ ถ้าไม่ฝืนจริงๆ แทบไม่ได้ใช้เลยนะสำหรับ Low Screamer ของ Roberto Carlos นะครับ อาจจะเหมาะกับสำหรับเอาไว้ใช้ในบางช็อตที่แบบเราจะแบบมันเหมาะกับการใช้อะแต่ว่าไม่ได้ใช้บ่อยแน่นอนนะครับ ถ้าเล่นแบบตามตำแหน่งของคาร์ลอสนะนะครับผมนี่ก็จะเด่นไปทางด้านการใช้ Edge Crossing ในการเปิดบอลมากกว่านะ ก็ประมาณนี้นะสำหรับคาร์ลอสเดี๋ยวเราไปตัดเกรดกันเลยดีกว่า ครับผมเป็นยังไงบ้างครับกับ Roberto Carlos ส่วนตัวใครที่ขาดแบ็กเกมรุกอะผมว่าสามารถเปิดตามล่าทางด้าน Roberto Carlos ร่างนี้ได้นะ ใครที่ไม่มีร่างเก่าๆ แต่สำหรับใครที่แบบว่าอุ้ยพี่มันเก่งขนาดไหน ส่วนตัวผมให้คำว่า meta นะสำหรับคาร์ลอสด้วยความที่มันเป็นแบ็กเกมรุกฝั่งซ้าย ถ้าเทียบกันโดยตรงก็จะมีจอร์ดี้อัลบาฟิลิปลามที่เบียดเบียดคาร์ลอสได้ก็จะมี สาม ตัวเนี้ยที่เป็นแบ็กเกมรุกอ่ะขอตัดดิซาลาซูออกนะ ก็ใครใครชอบเล่นแบ็กเกมรุกอยู่แล้วอ่ะเปิดตามล่าได้ แต่ถ้าใครมีร่างเดิมของคาร์ลอสอยู่แล้วหรือมีฟิลิปลามอย่างเงี้ยผมว่าข้ามไปก่อนได้ ในอนาคตอาจจะมีตัว มันยังใช้ได้อยู่อ่ะตัวเดิมค่าพลังมันไม่ได้โดดขนาดนั้นนะครับ ภาพรวมก็ผมตัดเกรดก็ให้อยู่ที่ประมาณ แปดจุดห้า ถึง เก้า เต็ม สิบ นะครับ ภาพรวมของ สาม ตัวนี้ก็ รีวิวเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ ภาพรวมก็เท่าๆกันนะครับ ก็อยู่ในว่าเพื่อนๆจะตัดสินใจจะเสริมดีหรือเปล่านะ ใครที่ยังไม่ได้รับชมคลิปสตีเฟนเจอราร์ดริวันโดก็สามารถไปรับชมหน้าช่องได้นะนะครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับการรีวิว Roberto Carlos นะครับ ส่วนตัวผมว่าก็อยากได้อยู่แต่ผมว่าในอนาคตอาจจะมีแพ็คเดือดๆที่แบบมีตัว meta ติดมามากกว่านี้ เช่นแบบพวกโลธามาเทเซดอฟ พาตินงพาตินี่เน็ตวงเน็ตเวทอะไรอย่างเงี้ยในอนาคต เข้ามาให้เสริมในอนาคตก็เป็นได้นะครับ ก็อาจจะยังไม่เป็นแพ็คที่ผมอาจจะตามล่าของ ไอ ดี ตัวเองนะ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับการรีวิว Roberto Carlos ครับ ใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมติดตาม อย่าลืมกดไลค์ อย่าลืมกดใจ อย่าลืมกดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปครับสำหรับวันนี้บ๊ายบายครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ขอบคุณครับ ฝากกดติดตาม ฝากกดไลค์ ฝากกดใจ ฝากกดแชร์กันด้วยนะครับผม